สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้และตรงนี้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่มาจากสามประเทศเลยดูคู่แรกอยู่ในไทยลีกกันก่อนในเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเราไปดูเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมรองจ่าฝูงนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางพีทีประจวบทีมอันดับเก้าครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นบุรีรัมย์เอาชนะสี่ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับบุรีรัมย์เนี่ยชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้นะครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะโปลิสเทโรมาสี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางบีทีประจวบชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดเสมอทางบีจีประทุมมาสุดมันสองประตูต่อสองไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้บุรีรัมย์ตรงกลางจะมีทางรัตนากรใหม่คามิครับหน้าเป้าจะเป็นทางแฟรงก์กัสตายดาครับส่วนทางพีทีประจวบจะมีทางโรเซมี่คาราบูเอนะครับปั้นเกมตรงกลางครับหน้าเป้าซาเมลโรซาครับก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์แข็งแกร่งสมราคานะครับหกเกมแรกในลีกเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับเราที่ต้องการสามแต้มสุดๆนะฮะเพื่อลุ้นตำแหน่งจ่าฝูงกับทางชลบุรีเพราะว่าชลบุรีเนี่ยแข่งก่อนถ้าพลาดเนี่ยบุรีรัมย์เก็บสามแต้มเนี่ยมีโอกาสขึ้นจ่าฝูงเลยนะครับส่วนทางพีทีประจวบผีเข้าผีออกครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไปทางผีออกมากกว่านะครับเกมเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าห่วยบรมเป็นทุนทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วฮะวันนี้บุรีรัมย์ของทางอิชิจะเน้นที่สุดครับเพื่อสามแต้มเต็มๆพวกเขาจะเอาชนะพีทีประจวบได้แน่นอนสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเราไปที่ศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ที่อังกฤษกันในเวลาสองทุ่มตรงนะครับไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมรองจ่าฝูงครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับหกโดยคู่นี้เจอกันเกมล่าสุดเป็นซิตี้ถล่ม สี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะฮะไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับซิตี้ชนะสี่เสมอหนึ่งครับไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดเอาชนะวูฟแฮมตันมาสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางยูไนเต็ดชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นยูโรป้าเอาชนะเชริฟมาสองประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับซิตี้วันนี้ตรงกลางจะมีทางฟิลโฟเดนลากเลื้อยนะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางเออร์ลิงบราวส์ฮาแลนด์นะครับส่วนทางยูไนเต็ดตรงกลางคริสเตียนอีลิกเซนครับหน้าเป้าวันนี้ไม่มีแรชฟอร์ดก็จะเป็นหน้าที่ของทางคริสเตียโนโรนัลโดครับก็ต้องบอกว่าซิตี้ถ้าเทียบขุมกำลังแล้วก็คุณภาพเป็นปอนด์ต่อปอนด์ต้องบอกว่าดีกว่ายูไนเต็ดเยอะแต่ถ้าเทียบกันที่ความฟิตเนี่ยผมมองว่าวันนี้ซิตี้ความฟิตน่าจะเป็นรองแมนยูพอสมควรนะครับเพราะว่านักเตะทุกคนของเขาเล่นทีมชาติออกไปเล่นทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์มาแทบจะทุกคนเลยนะครับส่วนทางยูไนเต็ดไม่ได้ไปกับทุกคนครับแค่บางคนเท่านั้นนะครับแล้วก็ทีมของเอริกเทนฮากพัฒนาขึ้นมาพอสมควรทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วยูไนเต็ดวันนี้น่าจะสู้ได้ดีครับซิตี้เนี่ยชนะผมมองว่าชนะแน่แต่คงจะได้แค่เฉือนครับผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำได้แค่เฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราไปที่กาโชเซเรียอิตาลีกันเวลาสองทุ่มตรงนะครับไปดูเลเช่ครับทีมอันดับสิบห้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเครโมเนเซ่ทีมอันดับสิบเก้านะครับดูคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเลเช่เอาชนะสองประตูต่อหนึ่งไปดูที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเลเช่ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะซาแลนิตาน่ามาสองประตูต่อหนึ่งปลดล็อกชนะเกมแรกของฤดูกาลนะครับส่วนทางเครโมเนเซ่ไม่มีชนะเลยนะครับเป็นการเสมอสองแพ้สามครับเกมล่าสุดก็โดนลาซิโอถลุงเละเลยสี่ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้เลเช่ ตรงกลางจะมีทางแอสซานซีเซนะฮะปั้นเกมนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางกราเบียลสเตรเฟซ่าครับส่วนทางเครโมเนเซ่จะมีทางซิริลเดสเซิร์ตครับกับทางเดวิดโอเกเรเก้ในแนวรุกครับก็จะบอกเลเช่หกเกมแรกยังไม่ชนะใครเลยจนมาปลดล็อกเกมล่าสุดอย่างที่บอกนะฮะวันนี้น่าจะเรียกความมั่นใจในการเจอกับทางเครโมเนเซ่ได้พอสมควรครับ ส่วนเครโมเนเซ่เนี่ยยังเอาชนะใครไม่ได้เลยครับในซีซั่นนี้และดูอาการไม่ดีขึ้นเลยครับหลังจากเล่นมา หลายนัดที่ผ่านมาเนี่ยเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้เลเช่เล่นในบ้านด้วยกำลังมั่นใจด้วยผมมองว่าพวกเขาดีพอจะเปิดบ้านเชือดเอาชนะเครโมเนเซ่สองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับในไทยลีกครับบุรีรัมย์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะพีทีประจวบสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเล่นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แค่สองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเลเช่ครับจะเปิดบ้านเอาชนะเครโมเนเซ่สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ